ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับผมอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ กับผมผอ.ศรีสิพาทุกทุกท่าน มาเบิ่งเด็กๆซ้อมบอลอยู่สนามกีฬา ของโรงเรียนครับผม ไปผมสิพาทุกๆท่านไปเบิ่งไปกับผมได้เลยณตอนนี้ครับผมไปเบิ่งเด็กๆว่าเขาสิซ้อมบอลเป็นจั่งใดครับ หนุ่มน้อยของเรา เดินไปแล้วครับ รวมกลุ่มแล้วครับ เด็กๆรวมกลุ่มแล้วครับ รอหัวหน้าทีม คือโค้ช ผู้ฝึกสอน ครับผมเขาก็ซ้อมรอ เขาเล่นรอครับเล่นตามประสาเด็กๆครับผม น้องๆหนูๆ คนที่ออกอยากจะออกกำลังกายก็ ไปที่สถานที่โรงเรียนของแต่ละที่ไปเลยนะครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีทำให้ร่างกายแข็งแรง และ ทำให้เรา เก่งขึ้นทุกวันครับการฝึกซ้อม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนครับถ้าเราฝึกซ้อมทุกวันมันจะทำให้เรา มีความเก่งกล้าสามารถขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ไกลมากนะครับ แล้วเราจะเข้าไปใกล้ๆ ตอนนี้เราซูมมาให้ท่าน เอฟ ซี ได้ดูกัน ครับ แล้วเราจะเข้าไปใกล้ๆนะครับ จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งครับที่เราซูมเข้ามา ดูครับ ไกลมากครับ แล้วผมจะเดินเข้าไป หาน้องๆเขา ครับผม ดูนะครับเรามาดูตัวเต็งนะครับ ตัวเต็งในทีมครับผม ตัวเต็ง ใครตัวเต็งในทีมใครตัวเต็งในทีม บอกผอ.หน่อยสิใครตัวเต็งในทีมไหนกันอยู่ไหน ไหนไหนกันอยู่ไหนตัวไหนตัวไหนไอ้ตัวเต็งในทีมในทีมเสื้อแดงที่ก้มอยู่นู้นใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงเข้ามา นี่นะครับตัวเต็งนะครับเบอร์เบอร์อะไรเบอร์อะไร เบอร์อะไรใส่เสื้อเบอร์อะไรครับ
เบอร์อะไรวะ สิบแปด
เบอร์สิบแปดครับตัวเต็งในทีมครับเบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปดนะครับตัวเต็งในทีมเก่งสุดครับวันที่เท่าไหร่แข่ง ที่หน้าอำเภอครับ
แล้วก็ถุงเท้าแดง
ถุงเท้าแดงนะวัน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 ที่เท่าไหร่ครับที่แข่ง แข่งวันที่เท่าไหร่ครับหน้าอำเภอ
แข่งวันที่เท่าไหร่ อ๋อวันเสาร์
ตอนนี้เด็กๆกำลังเตรียมพร้อมที่จะ เอาไว้มาซ้อมที่จะลงแข่งแข่งที่หน้าอำเภอวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่สี่
วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่สี่ครับ
วันที่สี่ ครับวันที่วันที่สี่จะตรงกับวันเสาร์ครับ ถ้าผมมีโอกาสผมจะไปถ่ายออก YouTube ให้ทุกๆท่าน เอฟ ซี ได้ดูอีกนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันก่อน เป็น น้ำย่อยครับผมดู ที่น้องๆเขาซ้อมกัน ครับผม เรามาเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับเดี๋ยววันที่สี่เราเจอกันอีกแน่นอนครับที่หน้าอำเภอ ครับดูตัวเต็งนะครับอ่าชื่อชื่ออะไรนะครับหนุ่มน้อยคนนี้ชื่ออะไรครับ สม สมพงษ์นะครับเล่นเป็นกองไหนครับผม
ชื่อเป้
ไม่มีครับ
ยังไม่มีนะครับเพราะว่ายังรอโค้ชอยู่ตอนนี้ก็วันที่สี่ได้เจอกันแน่นอนครับผมนี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อไอติมครับ
ไอติมไอติมเล่นเป็นกองไหนของทีมครับผม
เดี๋ยวยังไม่แน่ใจฮะ
ยังไม่แน่ใจนะครับ ครับน้องๆเขาก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าวันที่สี่เจอกันแน่นอนครับที่หน้าอำเภอ ครับผมเดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสผมจะไปถ่ายออก YouTube ให้ทุกๆท่านได้ดูอีกนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมไปถามน้องๆอีกหลายๆคนอีก ที่เขาจะได้ เล่นบอลมีความสุขไหมครับที่การได้เราได้มาเล่นบอลครับผม ฮะน้องมีความสุขไหมครับ
มีความสุขครับ
มีความสุขแล้วก็ได้พบปะกับเพื่อนเยอะๆหนูเรียนอยู่โรงเรียนไหนครับ
บกวครับ
บกวนะครับน้องเรียนอยู่บกหนูเรียนอยู่ที่ไหนครับผม
สุวรรณ
อยู่ไหนครับ
สุวรรณรังสรรค์ครับ
อยู่ไหนครับ
โรงเรียนสุวรรณรังสรรค์ครับ
สุวรรณรังสรรค์รังสรรค์หรือรังสรรค์
รังสรรค์ครับ
รังสรรค์
ครับ
สุวรรณรังสรรค์แต่ละ น้องๆหลายๆคนที่มาเล่นด้วยกันเนี่ยมาจากคนละที่นะครับแต่ถึงจะมาคนละที่เราก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับการที่เป็นนักกีฬาเราไม่เรียกสถานที่เราไม่เลือกสถานที่นะครับเรามาพบกันมาเจอกันเราก็เป็นเพื่อนกันได้นี่แหละครับความสัมพันธ์ของเด็กๆเขาจะสัมพันธ์กันตรงนี้เขาจะมีความสัมพันธ์แล้วก็เขาจะไปเติบโตไปด้วยกันแล้ว ครับเรามาเล่นกีฬาเรามีความสุขไหมครับ
มีครับผม
มีความสุขเนาะเรามาจากโรงเรียนไหนครับเนี่ย
ผมมาจากบกวครับ
บกวหนูมาจากบกวเล่นเป็นทีมเล่นในทีมเป็นกองไหนครับเล่นอยู่ในส่วนไหน
ใช่ครับ เป็น กองหลังครับ
กองหลังนะครับ
แบ็คขวาครับผม
ครับกองหลังแบ็คขวาครับ
ครับ
มาจากบกวนะครับ
ครับผม
น้องคนนี้เขาก็มีความสามารถที่จะเป็นนักกีฬาได้นี่แหละครับการที่เราเป็นนักกีฬาหนึ่งเราต้องมีน้ำใจ นักกีฬาเราต้องมีน้ำใจนะครับเจ็บนิดเบาหน่อยเราอภัยให้กันนะครับน้องมาจากโรงเรียนไหนครับเนี่ย
บวครับผม
บกวอีกหนึ่งคนนะครับน้องๆมาจากบกวอีกหนึ่งคนเนี่ยอ่าอันนี้นี่ตัวเต็งมาแล้วครับเบอร์สิบแปดใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าเบอร์สิบแปดชื่ออะไรครับเนี่ย
กันครับ
การมาจากโรงเรียนไหนครับ
บกวครับ
บกว บกวมาหลายคนนะครับบกวครับผม ไอ้น้องไอ้ไอ้หนูตัวเล็กล่ะมาจากไหนลูกบกวอีกครับผม
บ้านใกล้วัดครับ
นี่แหละครับการที่เขาได้มาเป็นนักกีฬาเขาได้มาซ้อมร่วมกันเนี่ยเขามีความสุขมากนะครับเด็กๆครับ ไม่ว่าเราจะอยู่โรงเรียนไหนเรามาซ้อมด้วยกันแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันได้ครับเด็กๆเขาจะมีความสุข
มาซ้อมด้วยกันได้ครับผม
นะ
เขาไม่รับแล้วครับ
ครับ
มุ่งมั่นครับ
อ่าถ้าที่เราจะเป็นนักกีฬาได้นี่หนึ่ง เราต้องทำยังไงมั่งฝึกฝน
ฝึกฝนครับ ฝึกฝนครับ
ฝึกฝนนะครับฝึกฝน
ออกกำลังกายครับ
มุ่งมั่นนี่นะครับน้องๆ
กินอาหารที่มีประโยชน์ครับ
ครับผม
ห้าหมู่ครับ
น่านี่นะครับ
แล้วก็
ดูดู
แล้วก็ต้อง ออกกำลังกายบ่อยๆครับ
น่าเห็นไหมครับน้องๆเขา จะ
ออกกำลังกายเสร็จต้องยืดเส้นนะครับ
ออกกำลังกายทุกวันทุกวันยืดเส้นยืดสาย
เป็นเหี้ย <laughs> ยังเล่นเกมอยู่เลย
ครับผม อ่าโอเค
ตายเหี้ย
ครับ ก็ได้รับคำที่น้องๆเขาพูดมาแล้วนะครับ ได้ยินจากปากน้องๆเขาแล้ว หนึ่งฝึกฝนสองต้องมีน้ำใจนักกีฬาหนักนิดเบาหน่อยเราอภัยให้กันครับผมการที่เราจะเป็นนักกีฬาได้เราต้องฝึกฝนมัน ฝึกซ้อมเพื่อให้ตัวเองได้ก้าวหน้าเพื่อจะได้ เป็นนักกีฬาในอนาคตไม่แน่นะครับอาจจะเป็นทีมชาติได้ครับผมขอบคุณมากครับน้องๆครับ
ครับ ติดตาม
ครับ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับทีมเนี้ย ทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับ ทีมผู้หญิงชุดเนี้ย ครับผม เป็นทีมในตัวเต็งที่เป็นนักกีฬา ในโรงเรียนของเรานะครับ ครับผม ก็ขอทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผอ.ศรีจะได้หาคลิปสวยๆนักกีฬาดีๆมาให้ทุกท่านได้ดูกันครับเดี๋ยวผมจะพยายามติดตามการที่น้องๆเขาจะได้แข่งบอลเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ทุกๆท่านได้ดูอีกครับผมครับครับการน้องๆเขาได้ซ้อมกีฬาเขาเอาจริงเอาจังเขาจริงจังต่อหน้าที่ของเขามากครับผมเบิ่งเบิ่งไปพร้อมๆกันกับผมครับทุกๆท่านเบิ่งไปพร้อมๆกันน้องๆคนใดอยากจะเป็นนักกีฬาก็ต้องอดทนครับการเป็นนักกีฬาต้องอดทนต้องสู้ครับผมเมื่อยก็บ่มีท้อครับนักกีฬาสู้อย่างเดียวเพื่อสิเป็นนักกีฬาให้ได้ครับผมครับเฮาก็ได้มาเบิ่งเด็กๆเพิ่นซ้อมกีฬากันเรียบร้อยแล้วครับสุดท้ายผมผอ.ศรีก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านคือเก่าเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผอ.ศรีสิได้หาคลิปใหม่ๆงามๆสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับขอฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องผมผอ.ศรีขอฝากไว้ด้วยคนเนาะครับเนาะจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อครับสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ